สองหมื่นครั้งที่สองและ
พอ ปิดการประมูลครับ สองหมื่น บาทน้องบอส ขอบคุณครับ
พี่มีโอกาสข้างบนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ตก
ไอ้ไอ้บอลลงไปบอลลงไป
บอสลงไป
บอลลงไปบอลลงไป
หอมพี่เขาหน่อยลูกหอมพี่เขาหน่อย
หอมแก้มพี่เอาเอากล้องก่อนให้เป็นกล้องก่อน
เฮ้ยจับอะไรจับโอ้ยตกใจตกใจ
ไอ้นี่จะไปล้วงกระเป๋าพี่เขา
อ๋อ
เอาพวกเราขอเสียงปรบมืออนุโมทนาให้แฟน
ถ่ายรูปถ่ายรูปอาตบมือ
เอ เอฟ ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับใจบุญนะครับ
เอาละเอาละ สุดท้ายให้ตัวแทน เอ เอฟ ฝากเชิญชวนนะคะ
ครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องโบ
น้องโบลูกน้องโบทำงานบ้างลูก
นะฮะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกคนที่อยู่บริเวณนี้เลยนะคะอาจจะสงสัยว่าเสียงอะไร
เออ เออ
นั่นเสียงของกรีดการสองมงสองหมื่นอะไร เราทำบุญกันค่ะร่วมร่วมกันทำบุญให้กับประเทศญี่ปุ่นที่กำลังประสบภัยตอนนี้นะคะอย่างน้อยๆเรามีบ้านอยู่อย่างที่อาตุยบอกนะคะเรามีเรามีพ่อแม่
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็อย่างน้อยๆทำบุญให้กับเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะได้ฟื้นฟูประเทศของเขากลับคืนมาเหมือนเดิม
ใช่มีใครจะฝากอีกไหม
ค่ะ ขอเสริมนิดนึงนะคะ
บาริสต้า
ตอนตอนที่บ้านที่เมืองไทยเราเกิดสึนามิอะค่ะ
เออ
ญี่ปุ่นเขาก็ช่วยเหลือเราวันนี้ใช่เขามาช่วยแบบตั้งแต่แรก
มาเร็วด้วย
ๆ เลยด้วยอย่าง
อ่า
วันนี้นะคะ เราอุตส่าห์เอ่อมีงานดีๆจัดขึ้นแบบนี้ ทุกคนยังไงมาร่วมแรงร่วมใจช่วยญี่ปุ่นเขากลับคืนไปด้วย
ค่ะ อ่าคนละนิดคนละหน่อยก็ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
นะคะออฟหน่อยออฟหน่อยออฟถอดเสื้อหน่อยออฟ
เออ
โอ้โอ้
เออ ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับอันนี้ จะบอกว่า
ไอ้นี่
ฮะ
ไม่รู้จักอายเลยไอ้นี่
ก็ไม่รู้ไงพี่บอกให้ผมถอดอ่ะ
แม่ ออฟถอดอาก็ถอดด้วยอาก็ถอดหรอก
อ่า ผมไม่ถอดแล้วกันครับ
อ่ะให้รณรงค์หน่อย
เอาเป็นว่าคนไทยครับ ผมเชื่อว่ามีน้ำใจครับ ยังไงเล็กๆน้อยๆครับ ทุกคนมารวมกัน ก็อาจจะช่วยประเทศที่อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่ซึ่งคนไทยเนี่ยเราก็ชื่นชอบแล้วก็ชอบไปเที่ยวประเทศเขาอยู่แล้วครับก็
อ่านการ์ตูนด้วยโดราเอมอน
อ่าใช่ครับทุกคนชื่นชอบครับ
ได้
และก็ตอนนี้เขาเดือดร้อนก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญผมอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงผมอยากจะให้คนทุกคนที่ดูญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ค่ะ
อยากให้ชาวโลกมองประเทศนี้ไว้
จ้า
เขาคือแบบ
แบบอย่าง
แบบอย่างที่ดีบนโลกใบนี้
เออสวยงามนะคะ
นะฮะมีกำลังใจมากๆในการที่จะก้าวเดินต่อไปครับผมฝากด้วย
ใช่แต่ที่จะฝากในวันนี้ก็คือหัวใจของคนไทยที่สวยงามนะคะบางคนหยอดกล่องมากกว่าหนึ่งครั้งเพื่อช่วยเหลือเพื่อนชาวญี่ปุ่นปรบมือให้ตัวเอง
ผมมือให้ตัวเองด้วยครับ
เย้ขอบคุณครับ
อาดีใจมากๆที่ได้เกิดมาร่วมประเทศได้เป็นคนไทยกับพวกคุณนะคะรวมถึงศิลปิน
ขอบคุณมากครับ
เอ เอฟ ทุกคนขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ้าวเฮ้ย
ค่ะอีก
ครับ
เออเหมือนกันด้วย
สักครู่เนี่ยนะคะเราจะมาประมูลนะคะรองเท้าของ ทู พี เอ็ม นะจ๊ะ
มีแฟนคลับแฟนคลับออฟบริจาคครับผม
ที่นางใส่ บริจาคเลยเอ้ากล้องกล้องไอ้อ๊อฟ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 เอากล่องไปลงรับไปลงนะ
อ่าฮะฮะ อ่าได้ฮะได้ฮะ
เดี๋ยวไปพบกันต่อนะคะบนเวทีนี้กับ วี เจ จากช่อง Pop Channel นะคะ